เรื่องเมื่อกษัตริย์ทรงเป็นทหาร วีรกรรมบ้านหมากแข้ง พุทธศักราช 2519 บ้านเมืองไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แผ่นดินเต็มไปด้วยเสียงปืน ควันไฟ และความหวาดกลัว ขบวนการคอมมิวนิสต์ขยายอิทธิพลเข้ามาในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน หมู่บ้านนับร้อยถูกข่มขู่ บางแห่งถูกบังคับให้เข้าร่วม บางแห่งถูกเผาทำลายจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง หนึ่งในนั้นคือบ้านหมากแข้ง จังหวัดเลย หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีเพียงความซื่อสัตย์ต่อชาติ และความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ ชาวบ้านปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ และยืนหยัดเคียงข้างรัฐบาล แต่ความซื่อสัตย์นั้นกลับนำมาซึ่งภัยพิบัติ ผู้ก่อการร้ายจำนวนมากบุกเข้าหมู่บ้าน เสียงปืนระเบิดดังสนั่น บ้านเรือนถูกจุดไฟเผา ผู้คนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด หลายครอบครัวแตกสลาย นี่คือโศกนาฏกรรมกลางภูเขาอีสาน ข่าวนี้ถูกส่งตรงถึงร้อยเอกวชิราลงกรณ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำการที่กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลก เมื่อทรงทราบรายงาน พระองค์ไม่ลังเลแม้เพียงเสี้ยววินาที และมีพระราชดำรัสสั้นๆ แต่หนักแน่นว่า ต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ วันนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้อยคำนั้นมิใช่เพียงคำสั่งทางทหาร แต่เป็นสัญญาณแห่งความมุ่งมั่นที่ผู้นำจะไม่ทอดทิ้งประชาชนแม้แต่วินาทีเดียว แม่ทัพภาคที่ 3 ทูลทัดทานด้วยความห่วงใย แต่พระองค์ทรงยืนยันแน่วแน่ว่า จะเสด็จไปด้วยพระองค์เอง เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังก้องเหนือท้องฟ้า ทุกสายตาเฝ้ามองด้วยความตึงเครียด ทันทีที่กำลังจะลงจอด ฝ่ายตรงข้ามก็เปิดฉากยิงถล่มอย่างบ้าคลั่ง พระองค์ตัดสินพระทัยครั้งสำคัญ ทรงกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์สูงกว่า 2 เมตร ฝ่าดงกระสุนเข้าที่กำบัง ก่อนจะเข้าบัญชาการรบด้วยพระองค์เอง พระสุรเสียงหนักแน่นดังขึ้นท่ามกลางห่ากระสุน ทรงสั่งการอย่างเฉียบขาด แนวซ้ายยิงโต้กลับ ขอปืนใหญ่สนับสนุนทันที ทหารทุกนายได้เห็นกับตาว่า ผู้นำของตนมิได้อยู่ในกองบัญชาการที่ห่างไกล แต่ยืนอยู่ตรงหน้าในสมรภูมิเดียวกัน เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย พระองค์ยังคงไม่ทรงหยุดพัก หากแต่ทรงนำกำลังออกลาดตระเวน แม้เหล่านายทหารจะทูลห้ามอย่างนอบน้อม แต่พระองค์กลับตรัสเพียงสั้นๆว่า ฉันต้องไป เพราะเป็นหน้าที่ของทหาร นี่คือถ้อยคำที่สะท้อนถึงหัวใจนักรบอย่างแท้จริง ถ้อยคำที่บ่งบอกว่าตำแหน่งหรือพระยศไม่สำคัญ เท่ากับหน้าที่และความรับผิดชอบ เมื่อเสด็จถึงบ้านหมากแข้ง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นความบอบช้ำของชาวบ้าน ผู้หญิงและเด็กๆที่เต็มไปด้วยน้ำตา ชายชราที่บ้านถูกเผา ครอบครัวที่ต้องพลัดพราก พระองค์ทรงเข้าไปปลอบขวัญ ประทับยืนท่ามกลางผู้คน และตรัสยืนยันหนักแน่นว่า ทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชนทุกคน เพียงถ้อยคำนี้ ความหวาดกลัวของชาวบ้านค่อยๆ กลายเป็นกำลังใจ พวกเขารู้แล้วว่า พวกเขามิได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว คืนนั้นพระองค์มิได้เสด็จไปประทับในที่สะดวกสบาย แต่ทรงเลือกนอนในหลุมบุคคลร่วมกับทหารหาญ พระองค์ใช้เพียงเป้สะพายหนุนพระเศียร ปราศจากผ้าห่ม เสวยอาหารเรียบง่ายเช่นเดียวกับทหารนายหนึ่ง นี่ไม่ใช่เพียงภาพของผู้นำ แต่คือภาพแท้จริงของกษัตริย์นักรบ ผู้ทรงเสียสละเพื่อยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินและประชาชน วีรกรรมบ้านหมากแข้งมิได้เพียงหยุดยั้งการโจมตีของผู้ก่อการร้าย แต่ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของขวัญและกำลังใจ ทั้งแก่ชาวบ้านและกองทัพไทยทั้งมวล เพราะพวกเขาได้ประจักษ์ว่า กษัตริย์ไทยพร้อมที่จะทรงเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ปัจจุบันบ้านหมากแข้งได้รับการสถาปนาเป็นอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งจังหวัดเลย สถานที่แห่งนี้มิใช่เพียงอนุสรณ์สถาน แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง กษัตริย์นักรบได้ยืนหยัดในสมรภูมิ พร้อมประชาชนและทหารไทย วีรกรรมครั้งนั้นจะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ไทย และในหัวใจของคนไทยตราบนิรันดร์